วันเดียวเล่นสะโกนเลย คืนเดียวเลยนะครับเนี่ย ดูเจ้าหนอน โอ้โหจากเต็มๆมันเล่นสะโกนเลยวันเดียว เมื่อคืนนี่เองอะเมื่อวานยังรดน้ำต้นไม้ยัง ใบยังยังเต็มอยู่เลยครับ ทั้งกอ ดูเล่นตะโกนเลยต้นไม้ผม ทำอะไรกับมันดีไอ้หนอนพวกนี้นี่ เต็มไปหมดเลยครับ มันเล่นตั้งต้นไม้โกนเลยทั้งต้นเลย จะจัดการกับมันยังไงดีครับเนี่ย ดูครับโกนไปหมดเลยต้นไม้ทั้งต้น เมื่อวานยังเขียวทั้งสูงเต็มต้นเลยครับ เป็นกอ ตอนนี้มันเล่นกินซะเกลี้ยงเลยครับ ใบหายหมดเลย ดูหนอนมันเต็มต้นเลย ว้า เดี๋ยวจัดการก่อนครับ จะทำยังไงดี ต้นไม้ผมไปหมดเลย